กรม
ราชทัณฑ์
ราชทัณฑ์ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าภารกิจหลักก็เช่นเดียวกันนะครับจะไม่ได้ทำหน้าที่ในการฟื้นฟูเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ทางกรมราชทัณฑ์นะครับก็เห็นบอกว่าก็ลงไปช่วยพ
ครับ
ี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วยนะครับวันนี้จะได้มาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับท่านพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินครับอยู่ในสายสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณป๋องคุณบินครับและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับท่านอธิบดีครับต้องบอกว่าโอ้โหน้ำท่วมภาคใต้ในรอบนี้ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับตั้งแต่ช่วงแรกคือช่วงเข้าไปให้ความช่วยเหลือชีวิตแล้วก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเยียวยานั่นเองในส่วนของกรมราชทัณฑ์ครับกับภารกิจในครั้งนี้ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ภาคใต้ยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับก็เราได้นำผู้ต้องราชทัณฑ์ที่อยู่ในเขตเก้าในเขตเก้าก็พวกกลุ่มสงขลานะครับสงขลาสตูลปัตตานียะลานราธิวาส
ครับ
พัทลุงตรังเนี่ยนะครับได้เข้าไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนครับขณะนั้นก็ยังมีภาวะที่น้ำท่วมอยู่นะฮะแต่สิ่งที่เราช่วยได้ก็คือหนึ่งคือเราร่วมกับหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องเช่นสภากาชาด
ครับ
ในการที่จะเอาถุงยังชีพนะครับให้ให้เรามาทำการเอาผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ยมาช่วยทำการแพ็คของ นะครับเราทำอาหารนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ในในภาวะน้ำท่วมในขณะนั้นนะครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกจนถึงจนถึงวันที่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอน้ำลดเนี่ยเราก็มีแผนที่จะฟื้นฟูบ้านเมือง นะครับโดยร่วมกับทางเทศบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ในการที่จะขอพื้นที่ให้เราเนี่ยไปไปไปซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นที่เข้ามาช่วย นะครับในการที่จะไป ฟื้นฟูเช่น เรื่องการขนขยะซึ่งเป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องที่ใหญ่มากนะครับว่าขยะเนี่ยเต็มเมืองเต็มบ้านเลย
ครับ
นะครับถ้าถ้าไม่มีผู้ต้องราชทัณฑ์มาช่วยเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่หนักของชาวบ้านนะครับพอเขาทนทุกข์ทรมานอยู่กับน้ำท่วมมาหนักหนาสาหัสแล้วนะฮะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาผู้ต้องราชทัณฑ์กับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย เข้าไปช่วยอันดับแรกคือการเอาขยะออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ
อืม
แล้วเราก็เตรียมแผนในเรื่องของ การล้างทำความสะอาดบ้านเรือนแต่ด้วยตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องน้ำฮะน้ำที่ยังไม่สามารถที่จะ หาน้ำที่จะมามาล้างบ้านได้นะครับเราเตรียมน้ำยาทำความสะอาดนี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
อืม
ทั้งทั้งเรื่องของปืนที่ใช้ฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยเราก็เตรียมไว้หมดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมมากครับที่จะช่วยเหลือในการที่จะทำพื้นที่ตรงนี้ให้กลับคืนสู่ ภาวะปกติให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ครับ
เรา เราแบ่งกำลังเรากระจายกำลังกันไงท่านอธิบดีครับในผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ออกไปช่วยเหลือเนี่ย
เอ่อครับ ครับในกลุ่มของจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับเรามีเรือนจำอยู่ห้าแห่งนะฮะ
ครับ
ครับ
เรามีเรือนจำอยู่ห้าแห่งเราก็ระดมทั้งผู้ต้องราชทัณฑ์แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย เข้ามา ภารกิจเดิมก็คือการยังยังทำเรื่องถุงยังชีพอยู่แล้วก็เรื่องการทำอาหารอยู่นะฮะเราก็ได้รับความกรุณาจากผู้ใหญ่ใจดีบริจาค ข้าวสารมาแล้วตอนนี้ก็กำลังจะบริจาคพวกเนื้อสัตว์ นะครับแล้วก็ไข่ในการที่จะมาปรุงอาหารแจกชาวบ้านต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของฟื้นฟูเนี่ยเราก็
ครับ
เตรียมการไว้หมดแล้วครับรอ รอ น้ำมาเท่านั้นแหละเราก็ดำเนินการได้เลยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการซ่อมแซมนะครับเนื่องจากว่า เรามีเราทราบว่า บ้านเรือนต่างๆเนี่ยก็จะก็มีความชำรุดทรุดโทรม
ครับ
นะครับทางด้านบ้านเรือนที่ปลักหักพังหรืออุปกรณ์ต่างๆที่มีความเสื่อมเสียเนี่ย เราก็เลยคัดผู้ต้องขังเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญในด้านงานช่าง
ครับ
นะครับตอนนี้เราระดมผู้ต้องขังจากเขตแปดเขตแปดก็คือทางสุราษฎร์นครศรีธรรมราช นะครับได้อีกหนึ่งร้อยสิบสี่คนนะครับจะลงมาช่วยทางกลุ่ม ภาคใต้เนี่ยในเขตเก้าเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้เลยนะฮะ
ครับ
จะลงไปช่วยซึ่งตอนนี้เรามีผู้ต้องขังที่ที่
ครับ
ร่วมทำงานอยู่แล้วประมาณสองร้อยคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยสิบสี่คน
ครับ ครับ
นะครับก็จะมาช่วยในเรื่องการซ่อมแซมบ้านการล้างทำความสะอาด
ทีนี้มี ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
ท่านท่านอธิบดีครับเรามีการคัดเลือกผู้ต้องขังอย่างไรครับเกณฑ์ในการคัดเลือกเพราะว่าผู้ต้องขังเขาจะมีอัตราโทษอะไรต่างๆของเขาในการออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครั้งนี้เรามีการหลักเกณฑ์ยังไงในการคัดเลือกผู้ต้องขังเพื่อออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ครับคร่าวๆก็คือคนที่ใกล้พ้นโทษแล้วก็มีคุณสมบัติเช่นอาจจะเป็นผู้ที่ทำผิดครั้งแรก มีคุณสมบัติที่จะเขาเรียกว่าทำงานกองนอกหรือทำงานสาธารณะข้างนอก
ครับ
อืมครับ
เราก็จะให้โอกาสเขาได้ได้ทำงานสาธารณะหาประโยชน์ ก็จะมีการลดต้องโทษให้เขานะฮะหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
หมายถึงว่าไปทำประโยชน์หนึ่งวันก็จะลดโทษในหนึ่งวันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ในส่วนนี้เรามีการคัดกรองพวกกลุ่มที่ใกล้พ้นโทษแล้วก็มีความประพฤติดี ซึ่งเรามั่นใจว่าคนเหล่านี้ไม่ไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีหรือหลบหนีก็จะน้อยมากนะฮะ
อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปควบคุมกำกับดูแลนะครับ
อืมครับ
ครับ
ในการอันนี้ผมขอถามเป็นความรู้นะครับ สมมุติถ้าผู้ต้องขังเนี่ยเวลาเราออกมาลักษณะนี้เนี่ยเขาออกมาด้วยความสมัครใจที่ออกไปหรือว่าทางผู้คุมหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวเนี่ยข้องเนี่ยจะต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์ต้องมาดูกันหลายอย่างก่อนที่จะให้เขาออกมาทำงานลักษณะนี้ครับ
เอ่อเป็นความสมัครใจครับคือถ้า
อืม
ครับ
คนไม่สมัครใจเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่บังคับเขาให้ออกมา
ไม่บังคับ อืม
นะฮะส่วนเพื่อคนเหล่านี้ก็มีจิตใจสาธารณะอยากช่วยเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับเราก็ให้แนวคิดไปว่าวันนี้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนมากๆเนี่ย
ฮะ
อ่า
พวกเราคือกำลังสำคัญที่จะไปฟื้นฟูบ้านเมืองให้พวกเขา
อืม
นะฮะถ้าตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะครับลิงก์เข้ามา จะมาขอแรงงานของเราเนี่ยไปช่วยเหลือนะครับเช่นตามวัดวาราวัดวาอารามหรือโรงเรียนต่างๆเราก็ต้องรีบดำเนินการทันทีเมื่อได้รับการร้องขอมาครับ
ครับ อืม ครับ
ครับอย่างที่ท่านอธิบดีบอกว่าตอนนี้เราอยู่ข้อจำกัดอาจจะเป็นเรื่องน้ำแต่ทางด้านของ
อืม
สปกชเขาบอกเองว่าน้ำตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้โดยเฉพาะพรุ่งนี้เนี่ยทุกอย่างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะน่าจะมีน้ำที่มีแรงดันในการที่ฉีดน้ำทำความสะอาดได้อันนี้มันคือเป็นการช่วยเหลือระยะยาวกันต่อวางแผนยังไงฮะเพราะว่าแน่นอนที่สุดว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแล้วแหละทำอย่างไรที่จะฟื้นฟูให้ได้เร็วที่สุดที่เราจะสนับสนุนกำลังในทุกภาคส่วนได้ดีที่สุดฮะในส่วนของกรมราชทัณฑ์
ครับในส่วนของเราเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะว่าเราเตรียมคน
อืม
เตรียมเตรียมผู้ต้องราชทัณฑ์ไว้เนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณสักสามร้อยคน
ครับ
นะฮะ
ใช่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เราอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับคนที่อยู่ในเรือนจำก็จะสนับสนุนปรุงอาหารขึ้นมาแล้วก็นำส่งตาม ให้กับผู้ที่ประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
อืม
โดยที่เราก็คงจะแบ่งเอ่อ priority ว่าประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยเราจะเข้าไปช่วยก่อน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง วางแผนร่วมกับทางเทศบาลในการจะกำหนดพื้นที่ให้เราไปเป็นดำเนินการนะครับ
อืม
ส่วนอีกเรื่องนึงครับที่ที่ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับโดยกระทรวงแรงงานได้ประสานเข้ามา คือการตั้งจุดซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็มีเราคัดนักโทษที่เรา มีทักษะด้านการซ่อมจักรยานยนต์เนี่ยเข้าไปร่วม บริหารจัดการร่วมกับทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในพื้นที่
ฮะ
เราก็จะตั้งจุดในการที่จะ ซ่อมแซม นะครับเรื่องของรถรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็บริษัท เอส ซี จี นะครับก็เข้ามาอยากจะเข้ามาร่วมมือกับเรานะครับซึ่งเราก็ร้องขอในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ นะครับที่จะซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนต่อไปซึ่งเราก็มี ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่มีทักษะเรื่องงานก่อสร้างเรื่อง การปรับปรุงบ้านเนี่ยเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
อืมครับทีนี้สามสามร้อยครับสามร้อยคนที่ลงไปในพื้นที่เนี่ยคือคือจะมาจากหลากหลายจังหวัดในพื้นที่ในภาคเก้าถูกต้องไหมครับเราเรามี แผนต่อไปไหมครับว่าสมมุติถ้าพอเอาเข้าจริงเนี่ยกำลังพลไม่พอนะสามร้อยคนเนี่ยจะขอเติมไปเพื่อช่วยให้หาดใหญ่เนี่ยกลับมาฟื้นฟูโดยเร็วที่สุดอย่างเงี้ยครับเรามีแผนลักษณะนั้นไหมครับ
ถ้าไม่พอเราคงร้องขอไปยัง พื้นที่เขตเจ็ดต่อ
อ๋อ
ตอนนี้เขตแปดเนี่ยกำลังจะส่งลงไปร้อยคนนะ
โอ
ร้อยสิบ้สี่คน
ครับ
ถ้าไม่พออีกเราก็ต้องร้องขอเขตเจ็ดนะซึ่งอยู่ทางนครปฐมเนี่ย
ครับ
คัดผู้ต้องขังที่มีคุณสมบัตินะที่จะไปทำงานฐานะได้เนี่ย
อืม ครับ
ออกไปเพิ่มเติมให้นะครับ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะน่าจะพอเอาอยู่นะครับเพราะว่า
อืม
ด้วยจากสิ่งที่เราได้เห็นได้เห็นภาพต่างๆในการที่จะไปช่วยฟื้นฟูเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีความมีเรี่ยวแรงมีความขยันขันแข็งนะครับที่ที่จะ
อืม
ดำเนินการในส่วนนี้อย่างมากเลยครับ
ครับ
ครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมฮะในการที่จะเราเข้าไปช่วยหรือหรือเป็นกำลังหลักเหมือนกันเนี่ยสามร้อยกว่าคนเนี่ยที่กรมราชทัณฑ์นำกำลังพลมาช่วยเนี่ยตรงนี้ฮะท่านอธิบดี
อืม
ครับ ก็สามร้อยคนเนี่ย
อยากรับการอะไรสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อ๋อก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับนอกจากนอกจากเราสามร้อยคนเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งจะเป็นคนที่มีทักษะ ทักษะเรื่องงานช่างนะ
อ๋อ ครับ
ครับ
งานช่างเนี่ยช่างประปาช่างไฟฟ้าช่างอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อา
นะครับช่างก่อสร้างช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับเราก็จะไปดูแล
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการใช้แรงงานนะครับเป็นการขนขยะออกจากพื้นที่การ
อืม ครับ
ล้างทำความสะอาดบ้านเรือนให้ประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
ควบคู่กันไปครับ
ขอถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับในส่วนของอ่าทั้งทั้งผู้ที่มีทักษะเป็นช่างก็ดีนะครับหรือว่ากำลังพลที่จะต้องไปช่วยกันกวาดช่วยกันล้างทำความสะอาดเนี่ยครับอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเตรียมไปให้ด้วยไหมครับหรือว่าไปใช้อุปกรณ์ในพื้นที่เช่นพวกเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าไม้กวงไม้กวาดอย่างเงี้ยครับ
เราพยายามช่วยเหลือตัวเราเองครับเพราะเรารู้ว่าทางท้องถิ่นเนี่ยอาจจะ
อ๋อ
มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในในในส่วนอื่นๆนะแล้วเราเราคิดว่าถ้าเราไปแบ่งการใช้จากจากท่านมาเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่เพียงพอ
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือด้วยตัวเราเองทั้งหมดนะฮะส่วนหนึ่งเราก็ได้
ครับ
ผู้ผู้มีผู้มี <coughs> จิตใจดีเนี่ยบริจาคสิ่งของมาให้ และในอนาคตก็คงจะมีการบริจาคเงินที่จะมาทำให้เราเนี่ยได้ขับเคลื่อนงานนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ
ฮะ
อืมเรียกว่าไปทั้งคนไปทั้งของเลยนะ
ครบเลย
ทุกอย่างครบไปพร้อมในการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ท้ายสุดท่านอธิบดีอยากจะฝากอะไรให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวใต้กันหน่อยไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับเราเห็นความสำคัญนะครับกับภารกิจตรงนี้นะครับเราเห็นใจพี่น้องชาวใต้ ที่ได้รับผลกระทบอย่างอย่างมากอย่างแสนสาหัสนะครับสิ่งใดที่กรมราชทัณฑ์และก็ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ยซึ่งเขามีจิตใจที่ที่อยากจะช่วยสาธารณะเนี่ยนะครับก็พร้อมนะครับที่จะไปช่วยเหลือพวกท่านนะครับให้ได้รับการเยียวยาอย่างน้อยก็เป็นการเยียวยาในสภาพของบ้านเรือนนะฮะแล้วก็ก็อยากให้พวกพวกท่านเนี่ยได้เข้าใจในบทบาทของกรมราชทัณฑ์แล้วก็ผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับให้โอกาสเขาให้การยอมรับพวกเขาเพราะว่าเราเชื่อว่าหลายคนสามารถพัฒนาได้
ครับ
ครับ
แต่เขาขาดเขาขาดเรื่องโอกาสเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้รับความ ได้ <coughs> รับกำลังใจ หรือให้โอกาสเขาในการประกอบอาชีพหลังพ้นโทษไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับท่านอธิบดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินอย่างที่บอกไปกำลังพลตอนนี้เรียกระดมพลได้ประมาณสามร้อย
อืม ฮะ
มีทั้งคนทั้งอุปกรณ์ครบมือเลยนะ
ครบเลย
พร้อมที่จะช่วยในการที่จะฟื้นฟูให้กับพี่น้องภาคใต้นะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เมื่อสักครู่บินถามก็คือว่าผู้ต้องขังที่ผู้ต้องราชทัณฑ์อันนี้ศัพท์ที่ท่านอธิบดีใช้เนี่ย
ครับ อืม
ที่ออกไปทำหน้าที่เนี่ย ไปด้วยความสมัครใจหนึ่งละเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกไปออกหนึ่งวันลดหนึ่งวันหักกันไปวันต่อวันเลยถ้าออกไปช่วยหนึ่งวันลดโทษกันหนึ่งวันเหมือนกันพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยสมัครใจเพื่อเขาจะลดโทษแต่สิ่งสำคัญคือเขาออกได้ไปฝึกฝีมือไงบางคนมีฝีมือการช่างบางคนเนี่ยร่ำเรียนจากตอนที่
ใช่ครับ อืม ครับ อืม ใช่ฮะ เออ
ต้องขังอยู่เนี่ยได้มีการฝึกอาชีพด้วยอย่าง
ข้างในครับ
ใช่ข้างในราชทัณฑ์เนี่ยพอออกไปปุ๊บเนี่ยจะได้ลองใช้ฝีมือที่เราเรียนมานะครับแล้วก็ไปในการช่วยเหลือสังคมด้วยสิ่งสำคัญที่ท่านพูดเสมอมีโอกาสคุยกับเรื่องของราชทัณฑ์เนี่ยเขาต้องการโอกาส
อืม อืม
ผู้ต้องขังทุกคนต้องการโอกาสคือพอออกมาแล้วเนี่ยอยากจะได้รับโอกาสจากสังคมในการที่ให้มีจุดยืนในสังคมในการใช้ชีวิตให้เท่าเทียมกับคนอื่นๆนั่นเอง
ครับ ครับซึ่งพอฟังแบบนี้แล้วนะครับเราในฐานะที่เป็นพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนหาดใหญ่ที่ฟังอยู่ติดตามรายการอยู่ก็คงจะใจชื้นได้บ้างแล้วแหละว่าท่านไม่ได้ยืนอยู่เพียงลำพังเลยเห็นไหมฮะทุกหน่วยตอนนี้คือระดมกันจริงๆอาจจะไม่ทันใจในวันนี้แต่ก็คือเป็นนโยบายเร่งด่วนอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านได้บอกแล้วว่าสามนโยบายเร่งด่วนอันที่หนึ่งคือต้องไปฟื้นฟูต้องลงไปช่วยเหลือเยียวยานี่แหละครับการลงไปเยียวยาฟื้นฟูด้วยกำลังพลที่มีอยู่ตามหน่วยต่างๆตอนนี้ลงไปเต็มที่เลยมีเท่าไหร่ก็คือไปกองไปใส่ไปจัดการตรงนั้นนะครับแบบ
ครับ ครับ อ่า
ปูพรมนะในการจัดการนั่นเองดังนั้นกำลังใจที่ท่านกำลังอาจจะท้อแท้อยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้มีกำลังใจว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ทิ้งท่านอย่างแน่นอนนะครับกับสภาวะที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ
อืม ครับ